ครับต่อไปก็เป็น อี พี ที่หกนะครับก็เป็นเรื่องของ ป้อนข้อมูลประจำงวดนะครับเรามาดูกันอันนี้เราคลิกเข้ามาดูเนี่ยเนื่องจากว่าหนึ่งถ้ามีรายได้อื่นคำว่ารายได้อื่นอย่างเช่นมีค่า โอ ที ไหมมีเบี้ยเลี้ยงไหม มีรายการพวกนี้เราก็มาคลิกนะฮะแล้วก็ดำเนินการ ว่ามีคนไหนนะเนี่ยใส่รหัสพนักงานคนไหนเนี่ยที่ได้รับนะครับตอนนี้ต้องเลือกทีละคนทีละคน นะครับแล้วก็ทำไปก็เซฟ นะครับ จะบางครั้งบางคนได้บางคนไม่ได้อันนั้นเขาจะไม่ไล่ให้ทุกคนก็จะทำเฉพาะเป็นรายไหนบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนอันนี้ก็คือรายการหักอย่างเช่น เรามีหักอะไรนะที่นอกเหนือจากประกันสังคมนอกเหนือจาก ภาษีหักหน้าที่จ่ายอย่างเช่นมีเงินกู้ยืมอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เรารับทำบัญชีให้ลูกค้าเนี่ยจะไม่มีการหักรายการข้อมูลนี้ นะครับ พอเสร็จมันก็คือ ไม่มีอะไรละเราก็เสร็จเลยอันนี้ ป้อน ป้อนล่วงเวลาแบบสรุปอันนี้ดู ใช่ไหมฮะ อันนี้แค่เรามากรอกนะทำเก็บข้อมูลเขาแต่เราไม่ทำกันนะครับตัวนี้ โอเค